พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ไม่ต้องใช้เวลามากเพราะว่าภาพที่เห็น จมูกที่ได้กลิ่น ชัดเจนฮะ
อืม
พาไปดูพระสงฆ์รูปหนึ่งขับรถกลับบ้านกลับวัด ปรากฏว่าระหว่างทางอดใจไม่ไหวมันเปรี้ยวปาก แวะซื้อสุราดื่มครับ
โอเค
อืม
ไม่มานอนนี่อ่ะ
อืม
ไม่มานอนนี่อ่ะ
อืม
ไม่มานอนนี่อ่ะ
นี่นอนที่วัด
เมาเหรอ อย่า
เมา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 ครับ
อย่าไปกินเยอะเลย
กลับวัดไม่ได้
สัปดาห์แล้วขับวันไหนอ่ะ
พรุ่งนี้
เหรอ วันนี้โดนไปกี่ขวดอ่ะ
ต้องลงไปขึ้นโบสถ์
ครึ่งขวดเหรอเช้าเช้าเหรอ
เอาต้องตามตามน้ำไป
เหรอ
เมาไม่กล้าไปไหนเขาเมาอยู่อย่างเงี้ยขึ้นโบสถ์
ชัดพอไหมฮะ
อืมชัดเจน
สลึมสลืองัวงัวเงียเงียแต่ชัดเจน
รับเองด้วยว่าเมา
เมาเมาเมาครับ
ไปเป็นฆราวาสง่ายกว่า ผมว่านะ
อันนี้คือตอนยังไม่สึก
ค่ะ
ยังอยู่ในสภาพของพระแต่อยู่ในสภาพที่เรียกว่าโอ้โหเห็นแล้วก็ทนไม่ไหวครับพระอารักษ์อายุสี่สิบสี่ปีนอนเมาแอทั้งจีวรครับชาวบ้านบอกแบบนี้ไม่ได้แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับพอสั่งเมาก็บอกว่าเพิ่งจะบวชได้สามพรรษาที่จังหวัดสระแก้ว แล้วก็ขับรถยนต์กลับมาหาแม่และญาติๆที่สัตหีบชลบุรีระหว่างทางครับแม่อดไม่ไหวฮะแวะซื้อเหล้าขาวมาดื่มจนกระทั่งมีอาการแบบนี้ครับมึนเมาเมาแอแล้วก็มีคนมาเห็นครับ
พี่มาทำอะไรที่เนี่ยพี่ โอ้อาตมามามาเยี่ยมแม่จ้ะ มาเยี่ยมแม่แล้วเอาเงินแม่แม่พอดีเขากินเหล้ากันอาตมาเลยกินไปเป้งนึงพอเป็นยา
อ๋อ
อาตมาเลยมาหลบที่นี่อ่ะกลัวญาติโยมเขาจะว่าเอา
เนี่ย
อ๋อ
แต่เมื่อกี้สารภาพไปแล้วนะ
ค่ะ
ไป
ตักตำรวจฮะจากนั้นตำรวจก็นิมนต์พระอารักษ์ไปพบกับเจ้าคณะตำบลนาจอมเทียนทำการสึกพ้นจากการเป็นสงฆ์หลังจากสึกครับอดีตพระอารักษ์พูดสั้นๆบอกว่า ไม่น่าดื่มเลยเข็ดไปอีกนาน
อืม
นี่ว่าอย่างนี้ฮะ
อืม
อ้าว